เอามาเบิดแล้ว
ครับผมพี่น้อง อ่ะลงป่าเว้ยจะลงก็เอาก็อยากขึ้นลงไปแล้วเฮาบ่ได้แล้วอยู่พี่น้องช็อตนี่ช็อตนี่ก่อนครับผมห้องทองก่อนครับ
นี่แล้ว
โอ้ยเสียห้องให้ มื้อนี้สิมาจิ้มจูก่อนครับผม ก่อนที่สิว่านเนี่ย ไอ้ช่างว่านบอกให้เจ้าจะเฝ้าเด้อผมบ่ได้พร้อม เอาช้อนนี้ก่อนครับผมนี่ เสียห้องให้ครับผม เสียห้องให้ครับ แต่ว่าสร้างน่ะนอนแล้วครับผมหัว <laughs> ตัวหนึ่ง <laughs> เอา มาพี่น้องมา จัดไปครับผมท่านเห็ดแก้วมานี่
ไปให้เกียวเสีย
โอ้ยมันจีญ่ายังแก้วนี่เนาะ โอ้ อย่างอื่นเอาไว้ก่อนครับผม เอาใส่ของเอียงก่อนนี่มาพี่น้อง โอ้ยข้าวคั่วก็มีใส่แก้วนี่เฮา ดีมันอยู่ใส่นี่
บ่มีหรอวะ
บ่มีดีเย้นี่ดิ ซื้อบ่มีดียังซื้อเนื้อบ่มีดีก็หรือข้าวปลาเท่านั้นแล้วพูดนี่เขา
แล้วตัวเนาะ โอ้
โอ้ยดีขวดอย่างดีเลยวะ
นั่นดีนั่นดี
หม้อบ้านบ่มี โอ้ยแกอย่าเพิ่มซอยหลายๆ หั่นผักก่อน นี่ เอาไปยังเอาไปยังโอ้ยเบิ่งออกครับผมพี่น้อง
ไอ้เดือนเมียตะวันไอ้เมียตะวันเมียตะลุน
ทางพ่อเนี่ยผมจัดครับผม ใส่อันนี้หลายหมดวะ
เออเอาสั่นล่ะ เอามีแล้วต้นหอมคุยแล้วเนี่ยคุยรถ
เอาไหนเอาก่อนเลยบ่
นี่
แต่อันนี้ ต้องซิมมึงก่อนตัวเนาะ
ผมมาย่าน
ว้าอย่าเพิ่มมาโง่เลี้ยงลองเพลงกินก่อนนี่ ช่วงนี้ช่วง
เอาเพียใส่เนี่ย
เดี๋ยว
เพียใส่เนี่ย
เอาพี่ใส่
นั่นไม่เพียในถุงไหมป่าใส่เนี่ย
มันตัวร่นมาแดดจิ้มก่อน
เล่าบ่แท้ดิ
โอ้ย
มามากินกัน เอาเพียใส่ เห็ดเพียอะไรดอกเว้ย
ห่วยมันเปล่า
ปุ่นใบประกูดเออมาซอย
ใส่ ช่วงนี้ช่วงจ้อยจูกันครับพี่น้องเอ้ย
ช่วงคุณขอมาเราจัดให้ เอาลงไป
ใจเลยคนที่บ้านเนี่ย บ่สนใจครับผมบ้านไป สนใจครับผม
คุณขอมาเราจัดให้
ใส่ใบมะกรูดเข้าไปหอมไปอีกครับผม ตอนนี้บ่สนใจครับ เสี้ยนแหเสี้ยนแพ้ลงไปได้ครับผม ช่วงนี้ช่วงเฮาซอยจุวันครับผมเสียวห้องให้มาแม่เดี๋ยวมันจะชิมครับ ผมไป สั่งว่านว่าอยู่บ้านเพิ่นหนึ่งใส่เขาพุ่นนี้
บ่เผ็ด พอดี
เอาจัดไป
ที่เราก็ได้หมดแล้ว
โอ้ย
โอ้ยใส่สองอันจีสองก้อนจี
ลดมือเลยหน่อยไร
เฮ้ยเอา
ซ่อมแซมส่วน ซ่อมแซมส่วนตึกเหรอ
นี่มันก็ลักเหี่ยวขึ้นมาอีกเจ้าหนึ่งครับเสียห้องให้พี่น้อง ใหญ่ๆครับใหญ่ๆ นี่
เอาอสมมาเสร็จเดี๋ยวนี้
เอา งานเขาเลย <laughs> มาเด้อมาเด้อมาชิม พี่น้องครับผมก่อนจะไป เอาปลาน่ะนะโอ้เขาเจ้าบ่สนใจห้องเลยเขาเจ้าสนใจปลาครับทั้งหมด <laughs> มามามา อะไรมันขาดหยังมันขาดหยังแก้วนะแก้วมันขาดหยังอะนะ ใหญ่ๆเลย
น้ำปลาลงอีกครับ
เอา
น้ำปลาลงอีกครับพี่
ใหญ่ๆ <laughs> เป็นไง
ครับ
จางอยู่บ่ พี่น้องช่วงนี้ช่วงเฮา
เอากดดีให้ลงอีก
ช่วง ซอยจุ๊ครับผม ลงแหมาลงแหครับผมแต่ว่ามีช่วงซอยจุ๊จัดไป เบิ้ลอารมณ์ยังล่ะสังวะ <laughs> ได้ข่าวเพิ่นบอกดูอยู่ที่เพิ่นว่าอีหยังก่อนอยู่บ้านนี่หยังก่อนหนึ่งใส่เขาเล่นบ่
หนึ่งใส่เขาครับ
นี่ก็สิมักผมมักสั่งเลย
หนึ่งใส่เขาเลย
โอ้ยเนาะ
เอาไงวะ
<laughs> บักกระโดดมาครับกันมักผม เอาคำยังไงดูคำยังไงพี่น้องเอาโอ้ยฟ้าไปใช่ยังนี่ บ้านใหญ่บ่ มา
อันนี้ก็มีนี่
นี่ยังเหี้ยโอ้ของแซ่บ
โอ้ยเอาไปเสี่ยง
30 กีบครับผมตับพี่น้องคันเทน่าเอาออกมา
เสี่ยงเลยนี่
แม่นบ่
นี่เอา
เสี่ยงไว้ยัง
หักเลยประเทศ
บอกเขาเจ้าอย่าฝ่าเด้ออย่าฝ่าเด้อ
กินก่อน
ใจเย็นๆครับผม สั่งว่าบ่ได้ฟ้อนอย่าฝ่าเด้อ อุ้ยตับครับผม
เอาคันแท้หน้าประเทศนี้
จัดไปครับ เอาไปมาเลยสองคนครับผมก็จะฝ่าน้ำบ้านเนี่ย โอ้ยเอาลืมเสียเอาขึ้นใส่ผักให้แล้ว พี่น้องอันนี้30 กีบเนาะ ช่วงนี้ช่วง ซอยจุ๊ครับผมพี่น้อง
ช่องที่ว่า ช่องที่นั่งคุณ
เอา
ไหน
ลองมาดู
สมคำลำเรือบ่
ลูกเต๋าครับผม มาได้ครับจุ <laughs> จังว่าเพราะว่าผมกินครับผม เอิ้นเขาเจ้ากินจูน้ำครับ จังว่าบอกว่าคือตอนหน่อยเลยครับเนี่ยโอ้ตอนหน่อยก็ใส่หลายๆ บอกเขาเจ้าได้ผมบ้านได้อยู่ผมบ้านได้ <laughs> คนบ่ได้พร้อมอยู่ <laughs> พี่น้องข้ากินอยู่ครับผมเลยบอกเขาเจ้าอย่าฝ่าว่า ผมใจครับ น้องครับผม เดี๋ยวจิบท่านกับเจ้าครับ เอาไปจังหวัดจี้ก่อนเดี๋
รายการชิมไปบ่นไปครับ
ยวจิบท่านกับเจ้าครับผม มาคำยังไง
เบิ้งครับเบิ้งเบิ้งครับ
มาเอา
อันนี้ตาม
ตาม
ครับ
ตามไป บ่ไม่ยังหรอก เสี้ยนแหเขาลงไปข้างล่างแล้วครับผม ช่วงนี้คือช่วง เพิ่นเอาซอยจุ๊มาสายพวดแต่เช้าก็บอกมาได้อยู่นี่ ตั้งว่ะ นอนก็นอนอยู่นี่ยังบอกมาแต่เช้าอยู่ เอา ทางอื่น เขาเจ้าบ่กินคือเฮาบ่พูดนี่ ได้อยู่ฮะลงเบิดแล้วไป พี่น้องครับผมว่าได้ครับ ช่วงนี้คือจบแค่นี้ครับผม
มากินว่าเบียร์มา
เพราะว่า ซอยจุ๊ทำนี่นะครับติดตามต้องเสี้ยนแหก่อนครับบ่ได้แล้ว เสี้ยนแหสิบ้านก่อนครับผม เอาอยู่บ้านนี่ที่มีดูที่มีข้ามจุดถ่ายดูกล้องเขาจะสิบ้านที่มีข้ามจุดถ่ายดู นี่แม่
เอาอีกบ่
ไอ้ซุ่มเดี๋ยวจำ
เอาบักอันนี้มันบ่ เบิ้งครับนี่พิสูจน์ว่ามันกินได้บ่
นี่ พัก
อีกคำก็ยังเหมือนเดิม
<laughs> พี่น้องครับพ่อ มามวนทั้งสองคนเนี่ยอินทั้งสองคนเนี่ยแหละครับผม <laughs> เดี๋ยวไปติดตามทั้งแหกันต่อครับมา
อยู่ที่นี่ของไง